ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ขุสุคนครับมื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนลครับพาพี่น้องมากินบานๆนี่แหละพี่น้อง เป็นน้องงัวครับโอ้ยน้องงัวยังคือมักกะสาใหญ่เดียวซั่นเอาน้องงัวออกเองครับมักกะสามันก็สิใหญ่นี่แหละพี่น้องอื้อเบิ่งยกให้พี่น้องเขาเบิ่งก่อน นี่เบิ่งกันชัดๆโดยพี่น้อง อื้อมักกะสามักกะสาใหญ่ๆครับ อันนี้คือโยกพ่วงพี่น้องเลยสิประมาณ สี่ห้าโล พี่น้องท่านใดสนใจครับ สามารถใต้คอมเมนต์พอดำได้เด้อครับเด้อมื้อนี้ เอา <laughs> เบากันคือบ่ปากบ่ติงอันนี้แจ่วขมครับ นี่
อืม
แจ่วขมแจ่วซอยจุพี่น้องเอามาใส่กันอืม
อำลำ
เอาอำลำเลยแหละมื้อนี้
เลยเลยปะ
เอาลุยเลยแล้ว
โอเค
โอ้ย ข้าวเหนียวเต็มติ๊บคือเก่าครับนี
นี่
ขาวจุนพูนเลย
่
เอาระเบ้อเอา มาทางระเบ้อก็ได้ หอมนะพี่น้อง หอมต้มน้องงัว
โอ้ย
ต้มน้องงัวอย่าลืมครับใส่หัวจิงไข่ หรือว่าพี่น้องท่านใดสนใจแบบเป็นโลก็มีครับ
จินมาวัน
นี่ ใส่สูตรนี้เลย ดึงมาเลยอืม ของเขาต้มเปื่อยต้มซุกเหรอครับ
หืม
<laughs> ระวังดีตากันนะท่านนี่ มา จุแจวเลยครับ
อืม
ดึงได้บ่ล่ะ
ไม่ได้ ให้เงินหน่อย
อืม
อืมมื้อนี้เริ่มเย็นแล้ว
มา อืม มากระสายยังไงเลยให้ระเบิด
โอ้โห
บริตัดมาครับมันนะ อืม
ก็กินคำเดียวยังบ่เบิดเลย
<laughs> คำเดียวยังมาเบิด กินก็นางจีนนี่พี่น้อง อืม
นี่
ดึงให้บาเบอร์ก่อนพี่น้องอืม มากระสาตาอ่อนซ่อนบ่
อืม นั่น
อืม เอาเลย อืม มัน จูเจียวพี่น้องเหมือนกันโอ้สอนสอง สองสองดอกเลยครับนี่อืม
อืม
อืม แจวกับขมคัก อืม ให้พี่น้องผู้อยู่ข้างหน้าเพิ่นบ่เห็นแจว อืมเอาเบิ้งบาน โอ้ยอำลำเลย เสียใจระเบ้อมันมีแต่อันใหญ่
กินได้อยู่
งานบ่
นี่เด้อันใหญ่ อันใหญ่เรือสัมพี
ระเบ้อจากจำแจว เอามันกีดกันกลับมาทางนี้ นี่
อื
<laughs> นี่เอาบานนี่เพราะว่าพ่อดำเป็นคนดึงนะครับ
ม
โอ้ยจูแจว
อืม มีความจะกัด อันนี้มาห้อง
เบิดระบอกตัว
โอเค
อืม เบิ่ง นี่คือหากกล้วยคือบ่พี่น้องพี่น้องก็เห็นหากกล้วยบ่ครับ หากกล้วยงัวนี่
อืม ยืดแน่
ความแสบระเบิดให้จักโลก บ่ทันได้ซูชิเลย
แสนหนึ่ง แสนหนึ่งแสนหนึ่ง
แสนโลกเลยบ่ เบิ่ง หมากใหญ่ๆเฮ็ดซูชิ อืม ซูชินี่คือโป๊กคำเขาเลยครับ อืมเบิ่ง <laughs> ซูชิครับนี่ เห็นได โอ้คือคำใหญ่แห้งเด้อแบบนี้
ซูชิน้ำ
อื้อหือ
เดี๋ยวเบิ่ง จะเจอซองซูชิข้างแท้
อืม
ปั้นเขาทำเพ
อืม
นี่ ซูชิแต่ว่าบ่ได้ห่อข้าว
ใครจะเศร้าลมเนาะระเบิด
สลมดีอยู่
แม่น
เพราะว่าอากาศหนาวคือกันไง
บู๊ยคัก ผู้บ่ทันเราเคยกินครับ
ลองได้
ลองเบิ่ง ต้มใส่หัวสิงไข่หอมๆครับ หรือว่ามีอัน ผักนางเลิศใช้ผักนางเลิศนำก็ได้ อืม มันสิออกมันๆพี่น้องน้องงัวนะแซ่บ
นี่กะ มันกะเนื้อเนื้อในปาก
หืม อืมบ่หัวสิงไข่
นึกมัน
หัวสิงไข่
อืม หึ หัวใจไก่คือมีน้ำ
โอ้ ทางนานัวดีขนาด
อ๋อ เอาไว้เอาไว้ตรงกลาง
เบิดบ่ หึ มันที่ความไร นี่
อันนี้คือหมากซ้ายใหญ่ที่มาไงยัง
แม่น ดึงให้ระเบิดก่อนพี่น้องเลย
นี่ กินอันนี้ก่อน ก็อย่ามันกินบ่เบิด
เอาเอาน้อยให้ระเบิดก่อน อืมเอาน้อยๆก็มีครับ
แต่ว่ามันมีหน่อย
อืม เบิ่ง
อือหือ
ใส่ทั้งหากล้วยทั้งนี้ก่อนนะ อืม กรุบกรุบดีนะครับนี่ หากล้วยไง
หือ
พี่น้องผู้เพิ่นผู้กินต้องขอโทษขออภัยครับผู้กินก็มาแซ่บๆเหมือนกัน
บ่จงให้กันกินแล้วเหรอ
นี่จงอายุ
ไหนอ๋อ
นี่
อืมแขวว่าคม ไปเลยรับแขว ไปรับแขวมา
หาเบอร์บ่คมบ่
อืม ไปรับมาไปทำละ
หืมคมเนาะ แต่งมาไว้กินน้องงัวโดยเฉพาะ
แม่นแล้ว
โอ้ขึ้นมาฮอดพี่แล้วเนาะ ตัวใส่น้ำแจ่วเฮา หืม เบิ่ง ฉีกเอาเลยครับ โอ้ยพุ่น มึงเอาหลายๆลูก เอาหลายๆลูกระเบ้อซูชิซูชิ ซูชิน้องงัวครับ แซ่บๆสองคนกับเบาระเบ้อครับพี่น้องเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อเป็นกำลังแรงอกแรงใจ ผู้เพิ่นบ่ซื้อก็ดีผู้เพิ่นซีผู้เพิ่นซื้อซอยก็ขอบคุณหลายๆครับ
เพราะว่า
หืม
อืม
เบิ่งเบิ่งคำเขาบอกคำเขาใหญ่ครับงอมาเลย โอ้ยระเบ้อ
หอมปีเขาเลย
อืมงอปิดเข่าเลยเอา
กินได้มันค่าข้อบ่ได้เลย
ผู้เฒ่าก็มากมากพี่น้องเอ้ยน้องงัวซื้อให้ผู้เฒ่ากินเพิ่นว่า
อืมปากไงอ่ะ บอกว่าแขวคม ก็มาหยอกกันไปรับมาแล้ว รับมาอีกอยู่
อืม
อุ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ไปติงตีนะ
บ่ เกือบบ่รอด คำใหญ่โพด
ข้าเกือบข้าคอ
<laughs> แล้วก็บ่เป็นหยังล่ะเบ้อ
แสบบุญเก่า
แซ่บคือเก่าเบิดหรือยังทางระเบ้อน่ะ
กำลังสิบด อืม
อืม อืมบ่แม่นว่าสิได้กินง่ายๆเด้อพี่น้องน้องงัว ตัวหนึ่งออกปีหนึ่งเทื่อหนึ่งครับ เห็นบ่
อร่อย
บอกพี่น้องซื้อซอยหน่อยเร็ว แม่แม่ เอฟ ซี ครับเหรอวะ ยินบ่
หืม
บอกแม่แม่ เอฟ ซี นะ แม่แม่ เอฟ ซี ครับ
มาโซนี่ก่อนนี่
ซื้อน้องงัวซอยระเบิดนะครับ มากระสายใหญ่ๆครับใส่กับแจ่วขมๆบาดนี้ อืม
ปีหนึ่งได้กินเท่านึง
นั่น ตัวหนึ่งได้กินเท่านึง
เออ
อืม
อืม
หอมหัวจิงไข่ เอาห่วงนี้เห็นเบิดเนาะเนาะเบอร์ อืมมึง
บ่เบิดบ่เบิด
มากระซาลายแห้งครับ เป็นอย่างที่บ่เบิด
เขากิน อันนั้นเนี่ยเขาชอบ
โอ้อยากกินห้ากล้วยนะ
แม่นแม่นแม่น
โอ้ เดี๋ยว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 เขาดำยิกให้ นี่
โอ้ย
เอา ห้ามห้ามคาคอ
โอ้แขวของคมอยู่แล้ว
เออ อืม
มันกระซับแตง
มึงมึง มากระซาแตง มากระซากระแตงน้ำบ่ระเบิด อืม นี่ครับทางนี้แห้งมีแต่มากระซาใหญ่ๆนะ
อืม
มาฝากตอนพี่น้องเฮา
อืม ก็เสร็จมาม่า
คือเส้นมาม่า แต่ว่ามันกรุบเด้อแหละ
เหมือน
น้องงัวครับมันจะมีความกรุบของมัน เวลายำมันกรุบกรุบนะพี่น้อง
อืมอืมอืมแซ่บ
อืม ก็บ่แซ่บพอดำก็แซ่บเพื่อกัน ไอ้บ่เอ้า ซื้อไปแล้วรับรองว่าติดใจเลยพี่น้อง
เหมือน
น้องงัวพ่อดำ ใหม่สดตลอดครับ
อือหือ
อืม
กันหา <laughs> อุ้ยเอ้ามันอีหยังเนี่ย
เอาเลย มื้อนี้เราสิกินให้มันอิ่มเลย
นี่
ปีนี้เรากำลังได้กินครับ อืม ก้อยสดตั้งนานบ่พี่น้องมันขมอำลำนะครับ เพราะว่าเราตักน้ำเจียวใส่เด้ อืม
ดืดยัง
เบิ่ง คำสุดท้ายได้บาดนี้ เพื่อพี่เพื่อน้องเขาครับ สอนสอง คำสุดท้ายท้ายสุด มุบใส่กันนี่สอนสองเลยกินเพื่ออะไรเด้อพี่น้องเด้อผู้เพิ่นผู้เพิ่นบ่ทันละสั่งครับนี่จำแจ่วคม
อืม อันนี้อิ่มละอันนี้ ไปดีกว่า
อืมเบ็ดนม
หนาว
อืม ลองน้ำนัวกัน
ลองน้ำมันนะ
อืมเอา ลองหูบ หูบคัก หูบให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยนะ ตักข้างหน้าเนี่ย
อ๋อ
อืมเอาหูบเด้อบัดนี้หูบ <laughs> เอาทางไหน มันขมครับเอา เป็นไง ขมล้ำ <laughs> พอดำตักแก้วขมใส่ครับพี่น้องมันจังแซ่บ
มันเผ็ด
<laughs> ผู้มักขมก็เอาใส่ขมเนาะครับเนาะเอาสำหรับมื้อนี้ครับน้องงัวแซ่บๆฝากตอนพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ หรือว่าพี่น้องท่านใดสนใจครับสามารถสั่งเข้ามาได้ครับในเพจเฮามีนะครับนี
อืม
่
หมดไงเนี่ย
น้องงัวใหญ่ๆมักกะสายใหญ่เลยครับนี่
ปิ้นหนาวได้เลย
กินแล้วก็ยังบ่เบิดอยู่พี่น้องเลยเอาแซ่บๆฝากตอนเฮาไปเพียงส่ำนี้ครับผิดพลาดประการใดบ่ว่ากันครับสำหรับวันนี้ครับขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับร่ำๆรวยๆรวยๆเงินทองเนาะจังสิได้มาซื้อของซอยเฮาสำหรับมื้อนี้ครับฝากไว้ส่ำนี้ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ